ตัวแทนชาวบ้านหนองแหน เกือบครึ่งพันคนรวมตัวคัดค้านสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์รัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตร ซึ่งมีผลกระทบกับเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ นายวินัยวันโอทองอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่ตำบลหนองแหนได้เป็นตัวแทนชาวตำบลหนองแหนจำนวนกว่า สี่ร้อย คนที่ได้ลงชื่อเป็นตัวแทนผู้มีผลกระทบกับการก่อสร้างโรงงานของบริษัทหนองแหนโซล่าเอนเนอร์จีจำกัดที่จะสร้างณหมู่เจ็ดตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราโดยก่อนหน้านั้นทางตัวแทนบริษัทได้มาแจ้งชาวบ้านให้ไปลงความคิดเห็นผ่านแอปพลิเคชันนะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดเอกสาร โดยทางบริษัทให้ตัวแทนชาวบ้านหรือชาวบ้านต่างๆได้เข้าไปยื่นความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนมิถุนายนโดยนายวินัยได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนหน้านั้นได้รวมตัวไปยื่นขอความเป็นธรรมผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโรงงานและรับผิดชอบได้ตรวจสอบแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านก่อนซึ่งตนเองนั้นได้เข้าไปวิศวะแล้วว่าทางโรงงานแห่งนี้หากมีการก่อสร้างขึ้นมานั้นในเชิงด้านสิ่งแวดล้อม จะมีผลกระทบ กับ ผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกต้นไม้ขายในรัศมี ห้า กิโลเมตรโรงงานแห่งนี้ที่จะตั้งนั้นจากชุมชนไม่ถึง สอง กิโลเมตรตามที่เอกสารที่ตนเองได้แนบผ่านมาทางร้องทุกข์ศูนย์ข่าว
รวมตัวประท้วงไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้คัดค้านเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนที่เขามาประชาคมอ่ะคือเขาคือเขาไม่ชี้แจงว่าผลกระทบเขาบอกว่าไม่มีผลกระทบแต่ชาวบ้านเขาฟังแล้วเขาไม่มั่นใจเขาถามว่ามีใครรับผิดชอบไหมถ้ามีผลกระทบอ่ะเขาไม่มีใครรับผิดชอบ อ่าทีเนี้ยทีนี้ตอนที่เขามาประชาคมเขาจะบอกว่ามีผลกระทบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไปศึกษามาดูแล้วผลกระทบอ่ะประมาณห้ากิโล ทีนี้ตรงนั้นมันจะมีสวนพืชผลไม้มะม่วงพวกอะไรพวกเนี้ย เขาอ่าที่พวกเกษตรที่ทำพวกมะม่วงอะนะเขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดมีผลกระทบกับอ่าสวนเขาเนี่ยมะม่วงไม่ติดเนี่ยใครรับผิดชอบ
ครับ
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบเขาก็เลยคัดค้านกันชาวบ้าน เหตุผลที่เขาเขามาแจ้งมาชี้แจงให้เราเนี่ยอ่าที่เราถามนะเขาตอบไม่ได้ เขาตอบไม่
โครงการนี้คิดขึ้นมานานหรือยังครับ
โครงการเนี่ยมันมีมาประมาณสมัยนี้มันมันน่าจะสิบกว่าปีแล้วประมาณสิบปี
ครับ แล้วทำไมถึงช่วงนี้ถึงมีโครงการนี้ขึ้นมาครับชาวบ้านถึงได้คัดค้านครับ
อ่า ตอนนั้นตอนนั้นก็มีคัดค้านแล้วเขาก็หยุดไปแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้อยู่ๆมันก็มี มีเกิดขึ้นมาอีก เกิดขึ้นมาอีกเขาก็ประชาคมแต่ชาวบ้านก็คัดค้าน
ครับ
คัดค้านตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่อยากให้สร้างแต่ว่าทีเนี้ย มันเป็นการพูดคุยพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านไม่เข้าใจเขาก็เลยค้านตอนนี้แต่ว่าเขาก็ เขาก็ยังจะทำอยู่อะไรเงี้ย
และที่กลุ่มบริษัทที่จะจัดตั้งเนี้ยเขามีการเปิด อ่าผ่านความความเสนอความคิดเห็นผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยทางพี่มีแนวคิดเห็นยังไงครับ
อ่าที่ที่เขาทำอย่างเงี้ยพวกชาวบ้านเขาเขาแบบว่า เขาเขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้เลยว่าที่ส่งมาเนี่ยอ่ามันมันไม่มีการอธิบายไง
ครับ ครับ
ไม่มีการอธิบายที่เขาก็ไม่เข้าใจ
ครับ
เขาก็เลยส่งอย่างนี้เขาทำไม่เป็นเขาก็เลยรวมตัวคัดค้านเขาไม่สร้าง